HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารี สุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เรามาอัปเดตแล้วก็ทริปสุขภาพดีๆ เรามีมาฝากกันในทุกๆสัปดาห์ค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
ก็เดือนกันยายนของคุณผู้ฟังมันอาจจะไม่ได้มีวันหยุดหรือว่าวีคเอนด์นะคะ แต่ก็มีวันสำคัญหนึ่งวันก็คือวันมหิดลนะคะ
อืมค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ ก็เป็นวันทางการแพทย์เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อืม ก็หลายๆหน่วยงานก็อาจจะต้องไปวางพวงมาลากันนะคะ พูดถึงกิจ พูดถึง เอ่อ วันสำคัญในเดือนกันยายนไปแล้ว มาพูดถึงกิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพในเดือนนี้บ้างนะคะ
อืม
ดิฉันก็มีกิจกรรมสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ เป็นกิจกรรมคุณแม่ตั้งครรภ์เก้าเดือน นะคะ เก้าเดือนในครรภ์สู่ก้าวแรกแห่งการเติบโตนะคะ ศูนย์แม่และเด็กโรงพยาบาลหัวเฉียวเขาขอเชิญคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณพ่อค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมเตรียมความพร้อม ต้อนรับสมาชิกคนสำคัญของครอบครัวนะคะ แล้วก็ร่วมฟังเสวนาพิเศษนะคะ เรื่องเก้าเดือนในครรภ์สู่ก้าวแรกแห่งการเติบโต โดยสูตินรีแพทย์และกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ พร้อมกับพบคลาสการออกกำลังกาย คลายปวดเมื่อยเนาะสำหรับคุณแม่นี่แหละ การแนะนำโภชนาการนะคะ แล้วก็สุดชิคกับการสร้างสรรค์เข็มกลัดติดครรภ์ คุณแม่เขามีเข็มกลัดกันนะคะพี่แมว แล้วเข็มกลัดปัจจุบันมัน
อืม
มันตามแฟชั่น ผลิตเองได้เขาเรียกอะไรอะ ดี ไอ วาย พี่แมว พร้อมกับรับของรางวัล
ค่ะ
นะคะ มากมายที่เตรียมไว้ให้คุณแม่ตั้งครรภ์ กิจกรรมนี้ค่ะ จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นสอง อาคารหนึ่ง โรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถ เอ่อ ลงทะเบียน สแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ หรือไม่ก็ลองเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ของแผนกลูกค้าสัม- สัมพันธ์นะคะ โทรไปได้ค่ะ ถ้าสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรม ศูนย์สอง สองสองสาม หนึ่งสามห้าหนึ่ง ต่อ สามหนึ่งสองหก นะคะ ศูนย์สอง สองสองสาม หนึ่งสามห้าหนึ่ง ต่อ สามหนึ่งสองหก ค่ะ
อืม ของดิฉันเองก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ คุณผู้ฟังก็ทาง มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ โดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก ก็มีกิจกรรมดีๆค่ะ ก็คือเป็นกิจกรรมของ คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่ามีวันนี้ด้วยนะ ก็คือวันนักกำหนดอาหาร
ค่ะ
อืม ก็จัดให้มีในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้แหละค่ะ จะเป็นการเริ่มต้นสุขภาพดี เริ่มที่การกินอาหารสมดุลนะคะ ก็เป็น เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนี่แหละค่ะ ก็จะแบ่งเป็นทั้ง ให้คำปรึกษาด้านโภชนาการนะคะ หรือว่า อาหารสมดุลสำหรับผู้สูงวัย แล้วก็สาธิตการทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ โดยกิจกรรมนี้จัดให้มีในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ที่ลานเปียโนชั้นหนึ่ง ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะ ใครที่อยู่ละแวกแถวนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมฟรีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ฟังที่ ศูนย์สอง แปดสี่เก้า หกหกศูนย์ศูนย์ นะคะ ศูนย์สอง แปดสี่เก้า หกหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ ก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารของผู้สูงวัยนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านโภชนาการสำหรับตัวเองสำหรับลูกน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะไปรับคำปรึกษาได้นะคะ แล้วก็รวมถึงการสาธิตอาหารเพื่อสุขภาพจากเชฟบริษัทดังชื่อดังด้วยนะคะ ใครที่สนใจกิจกรรมนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ ที่ลานเปียโนชั้นหนึ่ง ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกค่ะ
อีกหนึ่งข่าวสารแล้วกันนะคะ ทุกวันนี้ก็พบการ เอ่อ ระบาดเขาเรียกอะไรอะ ติดกันเยอะมาก ก็คือการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ในเรื่องนี้ สบส.เผยผลสำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่ไฟฟ้า พบนักสูบรายใหม่ อายุต่ำสุดแค่ หก ปี
น่ากลัวมาก
ปกติเราคิดว่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นเนาะ หกปีนี้น่าจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
ปสอง ปสาม เองนะคะ แล้วก็สาเหตุหลักคือเพื่อนชวน เดี๋ยวผู้ปกครองฟัง น่าจะต้องเอาตรงนี้ไปตรวจสอบพฤติกรรมของลูกหลานนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ ส-สบส.กระทรวงสาธารณสุขเขาเผยผลสำรวจพฤติกรรม การสูบบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าพอตนี่แหละของเด็กและเยาวชนในปีนี้เลยค่ะ ปี หกแปด พบผู้สูบรายใหม่อายุน้อยสุด หก ปี โดยร้อยละ สี่สิบห้า ร้อยละ สี่สิบห้า นะคะ เกือบครึ่งหนึ่งหันมาสูบเพราะว่าเพื่อนชวนเนาะ ในเรื่องนี้ค่ะ ดอกเตอร์นายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกต อธิบดีกรมสบส.เปิดเผยว่า กองกองสุขศึกษานะคะ ได้ร่วมกับเครือข่ายเฝ้าระวังพฤติกรรมระดับพื้นที่สำรวจ ระหว่างพฤติกรรมสุขภาพการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนไทย ปี หกแปด นะคะ ผ่านระบบออนไลน์ จำนวน สี่หมื่นสามร้อยสี่สิบสี่ คน โดยเพศ เพศหญิง ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ อู้ เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ เพศชายร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่เจ็ด แล้วก็ แอล จี บี ที คิว ร้อยละ สามจุดหนึ่งสาม หมายถึงว่าเขาอะนะคะสำรวจมีเพศหญิง เพศชาย แล้วก็ แอล จี บี ที คิว นะคะ แล้วก็ พบ เขาเรียกว่าพบกลุ่มอายุผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุดอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปี ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดหกสอง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า นะคะ ก็อยู่ในช่วงของนักศึกษาเลยแหละ รองลงมาก็คือช่วงอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสองหก และอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามเก้า และยังพบอันนี้แหละที่น่าเป็นห่วงที่สุด กลุ่มอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี ก็ยังพบการสูบร้อยละ ห้าจุดหกห้า ค่ะ โดยวิเคราะห์ตามภูมิภาคพบว่า ภาคเหนือมีผู้สูบสูงสุด อืม ภาคเหนือ
อืม กลายเป็นภาคเหนือเนาะ
ร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปดเจ็ด
ค่ะ
รองลงมาอยู่ที่ภาคกลางของเราเนี่ยแหละค่ะ สิบเก้าจุดหกสาม ภาคอีสาน ร้อยละ สิบหกจุดสามแปด ภาคใต้ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง โดยพบพฤติกรรมการเกิดนักสูบรายใหม่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีนะคะ นักสูบรายใหม่ เฉลี่ยอายุ เฉลี่ยอายุ สิบสามจุดสามสี่ ปี น่าจะอยู่ในช่วงของมหก มหนึ่ง โดยมีอายุน้อยสุด หก ปีนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของประถมศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง ปีที่สอง และสูงสุดอยู่ที่อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ผลสำรวจพบว่าบุคคลรอบข้างและสื่อ กลายเป็นสาเหตุที่สำคัญในการเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กและเยาวชน โดยได้รับการชักชวนจากเพื่อนให้ลองสูบนะคะ สูบถึง ไอ้ ไอ้ที่เพื่อนชวนอะ ร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้าหก นะคะ แล้วก็โฆษณาอะ ผ่าน Facebook บ้าง ผ่านสื่อต่างๆบ้าง มากที่สุดคุณผู้ฟัง ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด รองลงมาคือ แพลตฟอร์ม TikTok อืม
อืม ก็มีผล
คือ ก็เด็กเนาะ ก็คือแพลตฟอร์มนี้ก็ค่อนข้างอยู่ในชีวิตของเขาอะนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok ขณะที่การรับรู้เกี่ยวกับโทษและอันตรายบุหรี่ไฟฟ้าเกินครึ่งร้อยละ ห้าสิบสองจุดสอง มีความรู้ระดับไม่ดี พอใช้สะท้อนถึงปัญหาที่น่าห่วง เข้าถึงง่าย
อืม
เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ รู้โทษน้อย
ค่ะ
นะคะ ก็ ก็ต้องเร่งแก้ไขแบบด่วน คือถ้าเขาแบบ เขาเรียกอะไร สังคม เข้าสื่อเข้าง่ายขนาดนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเข้ามาแบบใกล้ชิดนิดนึงนะคะ ในเรื่องนี้อธิบดีกรมสบส นะคะ กรมสนับสนุนการบริการสุขภาพเนี่ย เขาบอกว่าจากการสำรวจพฤติกรรมแล้วแสดงให้เห็นว่าปัจจุบัน เด็กเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่าย นะคะ และในฐานะซึ่งกรมนี้มีบทบาทเนี่ย เขาได้วางยุทธศาสตร์นะคะ เดินหน้าผลักดัน ในเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะอยากจะให้เด็กเนี่ยเข้าถึงโทษ แล้วก็อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็การครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ใดๆก็อาจจะต้องเป็นผู้ปกครองพี่แมว
อืม
ที่ต้องตระหนักถึง แล้วก็อาจจะต้องสังเกตพฤติกรรม
ค่ะ
แล้วก็ให้ความรู้กับลูกกับเยาวชน เพราะส่วนใหญ่อะค่ะอยู่ในช่วงของเด็กและเยาวชน
อืม แล้วจะบอกว่าบางที
ก็สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปีหนักสุดละ
การเข้าถุ การเข้าถึงสื่อของน้อง
อืม
ๆ ด้วยนะคะว่า บางทีเนี่ย <clears throat> สื่อต่าง ๆ หรือว่าแพลตฟอร์มต่าง ๆ ที่น้องสามารถเข้าถึงโดยที่เราไม่ได้จำกัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึง หรือว่าในเรื่องของระยะเวลาในการที่จะดู บางทีเนี่ย พวกสื่อต่าง ๆ นะคะ ที่เราเห็นอาจจะเป็น เป็น Reels หรือว่าเป็นคลิปที่มันเป็นระยะเวลาสั้น ๆ น่ะ แต่ว่าด้วยความที่น้องเขาอาจจะเข้าถึงได้ง่าย แล้วมันเป็นที่จดจำได้ง่าย มันก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกว่า
อยากลองเพื่อนชวนอืม
อยากลองใช่กำลังจะบอกว่า เขากำลังแบบ อ่า อยากจะ อยากจะเรียนรู้ใช่ค่ะ
อยากรู้อยากเห็น
แล้วก็ เออ ลองดูสักนิดซิมันจะเป็นยังไง อะไรแบบนี้ แต่ปรากฏว่ามันอาจจะติดขึ้นมาได้ ทำให้อายุน้อยลง แต่ที่น่าแปลกใจค่ะคุณผู้ฟัง น้องที นั่นก็คือว่าทางภาคเหนือ กลายเป็นว่าเป็นอัตราที่สูงสุด
ค่ะสูงที่สุด
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวัง เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมัน ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ โรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าภัยคุกคามทางด้านต่าง ๆ การใช้ชีวิตเนี่ย เริ่มที่จะเข้าไปถึงเด็ก ๆ ที่มีอายุน้อยลง
ค่ะ
มากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ <tsk> การเลี้ยงดู หรือว่าการดูแลบางทีมันก็จะต้องให้กระชับมากขึ้น หรือว่าบางทีก็จะต้องแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น หรือไม่ก็ต้อง <clears throat> หากิจกรรมอย่างอื่นทำค่ะ ให้เขาลืมกับการที่เขาจะต้องอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือ iPad อะไรต่าง
ค่ะ
ๆ เนี่ย หากิจกรรมในครอบครัวทำร่วมกัน การไปเที่ยว การไปทำกิจกรรมเพื่อสังคม หรือศิลปะ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าการสร้างสรรค์ประสบการณ์ชีวิตของเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เขาลดภาวะในการที่จะเสพติดแต่จอโทรศัพท์อะได้ดีมากขึ้น
ค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันนะคะ คุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพนะคะ ก็ช่วงนี้ Health Trip ก็ยังอยู่กับดิฉันธีรวดีและพี่แมวคุณณัฏฐ์นรีนะคะ
ค่ะ
ทริปแรกสั้นๆละกันดิฉันมีมาฝากคุณผู้ฟัง คือดิฉันมีข้อมาเตือนว่าอยากให้ระวังห้าพฤติกรรมที่ทำให้ข้อสะโพกเสื่อมเร็วขึ้นนะคะ
อืม
ใครว่าสะโพกเสื่อมต้องรอให้ถึงวัย
ไม่ต้องใช่ไหมคะ?
ห้าสิบห้าหกสิบ จริงๆแล้วการ เอ่อ ข้อสะโพก ข้อสะโพกเสื่อมของเราเนี่ย มันเสื่อมได้เร็วขึ้น ถ้าเรามีพฤติกรรม แบบนี้อยู่บ่อยๆโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว นะคะ พฤติกรรมแรกชอบนั่งยอง หรือนั่งไขว่ห้างนะคะ ดิฉันนี่เมื่อก่อนนั่งไขว่ห้างตลอด จนเป็นเหน็บจนตะคริวกินถึงได้รู้ว่าอ๋อนั่งไขว่ห้างนั่งปุ๊บคือไขว่ห้างตลอดนะคะ ท่าทางเหล่านี้มันเพิ่มแรงกดทับของข้อสะโพกแน่นอน ถ้าพฤติกรรมแบบนี้หนุ่มสาวออฟฟิศข้อสะโพกเสื่อมเร็วแน่นอนนะคะ ยกของหนักเป็นประจำ การยกของหนักมากเกินไปส่งผลต่อข้อต่อโดยตรง ไอ้ยกเป็นประจำเนี่ยก็ว่าหนักแล้วบางทียกผิดท่าอีกค่ะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ น้ำหนักเกินหรืออ้วน ยิ่งน้ำหนักอ้วนมาก ยิ่งเพิ่มแรงกดทับและเร่งการเสื่อม ของข้อสะโพก แล้วก็ตัวของข้อแล้วก็ของสะโพกนะคะ เล่นกีฬาที่มีแรงกระแทกบ่อยๆ เช่น วิ่งกระโดด หรือเล่นกีฬาที่มีการปะทะนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้สะโพกเสื่อมเร็วขึ้น ปล่อยให้อาการสะโพกปวดสะโพกเนี่ยเรื้อรังไม่รักษา อันนี้ก็เสี่ยงต่อการอักเสบแล้วก็การเสื่อมเร็วขึ้นนะคะ คือเด็กๆเลยละกัน ตั้งแต่เยาวชนไปในวัยทำงานนะคะ ใครที่ชอบทำพฤติกรรมอย่างที่ดิฉันบอก ประกอบกับ เริ่มมีอาการปวดสะโพก เอ่อ ปวดขาหนีบ แล้วก็รู้สึกว่าข้อติด ต้องพบแพทย์ตรวจวินิจฉัยเพื่อการรักษาอย่างเหมาะสมนะคะ ก่อนที่จะข้อสะโพกเสื่อมจนไม่สามารถใช้งานได้ปกติ หรือไม่ก็เสื่อมเร็วกว่า กว่าวัยอะพี่แมว
ค่ะ
ห้าสิบ เริ่มมีอาการแล้วนะคะ
จะบอกว่าบางคนแบบ ก็ใช้เขามาสาหัสสากรรจ์นะคะ พอถึงเวลาที่เขาเริ่มประท้วงบ้าง ก็อาจจะมีอาการกรอบแกรบกันได้
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ มาถึงของดิฉันบ้างนะคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอาจจะแบบบางคนก็เคยได้ยิน บางคนก็อาจจะแบบ หือ มีโรคนี้อยู่ด้วยเหรอ ก็คือโรคคางทูม บางคนก็บอกว่า หือ โรคอะไรไม่รู้จักนะคะ ซึ่งโรคคางทูมเนี่ยมันก็เหมือนเกี่ยวกับ <coughs> โรคเกี่ยวกับในช่องปากของเรานี่แหละค่ะ ทีนี้ดิฉันก็เลยจะมีวิธีที่จะรู้ทันโรคคางทูมมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ถือว่าเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นโรคที่ไกลตัวนะคะ โรคคางทูมค่ะคุณผู้ฟังก็คือ เขาถือว่าเป็นโรคติดต่อนะคะ ซึ่งสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสที่มีที่ไวรัสเนี่ยเขามีชื่อว่าชื่อมัมนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ติดเชื้อนี่มีอาการอักเสบของต่อมน้ำลายที่อยู่บริเวณขากรรไกรของทั้งสองข้างใบหน้าแล้วก็หูนะคะ ทำให้มีบริเวณที่คางเนี่ยมีอาการบวม จึงได้ชื่อว่าเป็นคางทูมนั่นเอง ซึ่งคางทูมค่ะคุณผู้ฟังก็จะพบได้เนี่ยในส่วน ส่วนมากก็คือจะเป็นเด็กนะคะ และถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยก็อาจจะมีอาการอักเสบของอัณฑะเนี่ยร่วมอยู่ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางรายเนี่ยมีอาการรุนแรงนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการเป็นหมันได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้การติดต่อของโรคคางทูมนะคะ โรคนี้สามารถติดต่อกันได้ทางด้านลมหายใจ แล้วก็การสัมผัสน้ำลายของผู้ป่วย เช่น การกินน้ำหรือว่าการกินอาหารโดย โดยที่ใช้ภาชนะร่วมกัน ซึ่งจะพบได้ในเด็กทุกช่วงวัยเลยค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีอาการรุนแรง แล้วก็อาจจะมีโรคแทรกซ้อนได้บ่อย แล้วก็ได้ ได้มากกว่าเด็กนะคะ ทีนี้ระยะที่ติดต่อกันได้ง่ายๆ คืออยู่ในช่วงที่ หนึ่งถึงสอง วัน หรือบางคนอาจจะมีอาการไปถึง เจ็ด วันนะคะ อาการของโรคคางทูมก็คือจะมีอาการบวมของต่อมน้ำลายนะคะ จะบวมไปจนถึง ห้าถึงเก้า วันเลยทีเดียวค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาการบวมของต่อมน้ำลายเขาก็จะฟักตัวของโรคไปอีกในระยะ สิบหกถึงสิบแปด วัน ซึ่งก็จะมีถ้าเกิดว่ามีผลสั้นก็อาจจะอยู่แค่ สิบสอง วัน และแต่ว่าถ้าเกิดว่านานสุดก็จะมีถึง ยี่สิบห้า วันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้อาการของโรคค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนมากโรคคางทูมจะเป็นในเด็กช่วงวัยเรียน ซึ่งระยะเริ่มแรกเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีอาการปวดหัวเป็นไข้นะคะ มีอาการอ่อนเพลียภายในเวลา <coughs> ขออภัยค่ะ ภายในเวลาประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะมีอาการปวดบริเวณข้างแก้มแล้วก็ใบหูนะคะ อาการปวดเนี่ยก็จะเป็นจะปวดมากเวลาที่เราต้องขยับขากรรไกรหรือช่วงที่เราต้องรับประทานเราต้องพูดนี่แหละค่ะ ก็จะมีอาการปวดบริเวณขากรรไกรนั้นๆนะคะ หรือว่าเวลาที่เรารับประทานอาหารที่มีรสเปรี้ยว ต่อมน้ำลายบริเวณขากรรไกรเนี่ยก็จะบวมแล้วก็จะลามไปถึงใบหู
ค่ะ
ทีนี้ต่อมน้ำลายเนี่ยจะบวมมากในเวลา หนึ่งถึงสาม วันแรกนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเริ่มมีอาการข้างเดียวก่อน แล้วก็จะลามมาต่อมน้ำลายอีกข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยอาการบวมจะค่อยๆลดลงภายใน สามถึงเจ็ด วัน แต่ว่าสภาพ อ่า แต่ว่าอาการต่างๆเนี่ยอาจจะหายเป็นปกติได้ภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ายังมีพบว่ายังมีอาการอักเสบของต่อมอย่างอื่นๆร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็น อ่า ต่อมไทรอยด์ ต่อมท่อน้ำตา เส้นประสาทตาเป็นต้นเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของตั้งครรภ์นี่มารดาที่สามารถจะติดเชื้อได้ก็คืออยู่ในช่วงของ สาม เดือนแรก ฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงที่ว่า เอ๊ะ จะเป็นโรคคางทูมหรือเปล่านี่ ถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวในตั้งครรภ์ก็อย่าเพิ่งเข้าใกล้เขานะคะ ทีนี้วิธีการรักษาค่ะคุณผู้ฟังก็คือ รักษากันตามอาการเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือให้ยาบรรเทาปวดเป็นครั้งคราวไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แยกผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยกับผู้ป่วย เอ่อ กับคนปกติอะค่ะ แยกกันอยู่สักประมาณ เก้า วันนะคะ เพื่อว่าให้ต่อมน้ำลายของผู้ป่วยเนี่ยอาการบวมเนี่ยลดลงนะคะ ทีนี้มันมีการป้องกันด้วยค่ะคุณผู้ฟัง เราจะมีวัคซีน เอ่อ วัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันโรคคางทูมนะคะ โดยรูปของวัคซีนนะคะ <coughs> ทีนี้ วัคซีนเนี่ยก็จะมาจะเป็นวัคซีนในหนึ่งตัวนี่แหละค่ะคุณผู้ฟังเขาจะป้องกันได้ไม่ว่าจะเป็นโรคหัดคางทูมหัดเยอรมันนะคะซึ่งอย่างน้อยเนี่ยต้องฉีดสองครั้งโดยการฉีดครั้งแรกนี่อายุอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือนค่ะทีนี้ส่วนเข็มที่สองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองขวบครึ่งนะคะซึ่งหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนดังกล่าวแล้วเนี่ยเด็กก็จะมีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับเชื้อไวรัสคางทูมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะก็ไปฉีดได้นะคะคุณผู้ฟังตั้งแต่เก้าเดือนจนถึงสิบสองเดือนแล้วก็อีกทีนึงก็คือช่วงสองขวบครึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครที่งงๆว่าเอ๊ะโรคคางทูมคือโรคอะไรบางคนมันอาจจะไม่เคยได้ยินเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณหมอเขาก็กำหนด
ค่ะ
ให้เด็กเนี่ยทารกเนี่ยค่ะก็คือช่วง เก้าถึงสิบสอง เดือนเนี่ยค่ะไปฉีดยาไว้เลยเพราะฉะนั้นไปฉีดวัคซีนมันก็อาจจะทำให้เอ๊ะไม่เคยได้ยินโรคนี้แต่ว่าบางทีเนี่ยหมอเขาก็อาจจะรวมไปในพวกหัดเยอรมันแล้วโรคคางทูมโรคหัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักโรคนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ไปฉีดก็ต้องพาลูกน้อยไปฉีดด้วยนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบก็ใกล้ตัวอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็หาวิธีป้องกันได้แล้วก็โรคคางทูมเนี่ยเป็นโรคติดต่อเพราะฉะนั้นแล้วก็พาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนป้องกันไว้ดีที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งทริปแล้วกันนะคะ ฝนตกบ่อยๆแบบนี้ดิฉันก็มีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพให้พร้อมเที่ยว พร้อมเที่ยวของคุณผู้ฟังในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
หน้าฝนมาถึงสิ่งที่ต้องเจอก็คือป่วยนี่แหละ ก็คือง่ายๆเลยที่เป็นกันบ่อยก็คือไข้หวัด ไข้หวัดธรรมดานะคะ เจ็บคอน้ำมูกไหล อาการเหล่านี้คือโดยเฉพาะดิฉันเป็นภูมิแพ้ไม่ต้องห่วงเช้ามามีอาการทุกวันนะคะ ดิฉันก็ถ้าอยากจะไปเที่ยวก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ แล้วก็ในช่วงหน้าฝนเนี่ย ดิฉันก็เลย เอ๊ะ ก่อนออกจากบ้านมันมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำให้เราไม่ป่วยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีเตรียมพร้อมที่จะไปเที่ยวนะคะ เที่ยวได้ทุกฤดู โดยเฉพาะฤดูฝน คือเราต้องพกตัวช่วยกันไปด้วยค่ะ พกหมวก พกร่ม พกเสื้อกันฝนเพื่อไม่ให้ร่างกายเปียกฝนนะคะ ก็คือตอนเช้าเนี่ยแดดอาจจะแจ๋เลย ตอน ตอนกลางวันก็อาจจะฝนตก ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องมีเสื้อกันฝนนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยลดอาการอับชื้น แล้วก็การสะสมของเชื้อรา ที่เป็นสาเหตุของการไม่สบายตัวนะคะ สวมเสื้อผ้าเนื้อบางเบา สามารถระบายอากาศได้ดี ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ หรือว่าโรคผิวหนังนะคะ แล้วก็หลังจากเปียกฝนเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เช็ดผมให้แห้ง ทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะอันดับที่สองคือเรื่องของการนอนสำคัญนะคะ คุณผู้ฟังการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ย บางคนก็ เจ็ดถึงเก้า บางคนก็ หกถึงแปด ตามสะดวกแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าพักผ่อนดี ร่างกายมันก็จะได้ฟื้นฟูนะคะ การนอนดึกจะทำให้อวัยวะที่ทำหน้าที่กำจัดสารพิษในร่างกายเนี่ย ทำงานได้ประสิทธิภาพน้อยลงนะคะ แล้วก็กำจัดสาร เอ่อ สารพิษคงค้างในร่างกายได้น้อยลงนะคะฝนตกแบบบ่อยๆแบบนี้ ดื่มน้ำอุ่นเป็นประจำค่ะคุณผู้ฟัง ในวันที่ฝนตกอากาศจะชื้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เลือก เลือกที่จะดื่มชา หรือว่าพวกสมุนไพรอุ่นๆนะคะ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย แก้อาการอักเสบ แก้หวัด แก้เจ็บคอนะคะ ออกกำลังกายบ้างค่ะ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะคะ สัปดาห์หนึ่งอาจจะ สองสาม ครั้ง เพื่อช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของโรคทำงาน เอ่อ ร่างกายแล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ สุดท้ายแล้วกัน ถ้าอยากจะร่างกายแข็งแรงเนี่ย ต้องป้องกันไม่ให้ยุงกัดคุณผู้ฟัง หน้าฝนเนี่ยโรคระบาดน้ำขังเฉอะแฉะก็ไข้เลือดออก ไข้สมองอักเสบ ไข้มาลาเรีย โรคเหล่านี้รุนแรงและจากข่าวข่าวที่ผ่านมาก็คืออันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกเห็นไหมคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีดารานักแสดงนักร้องหลายๆท่านนะคะ ที่เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก ดังนั้น การป้องกันไม่ให้ยุงกัด ก็อาจจะต้องทาโลชั่นแหละพกใส่กระเป๋าไปนะคะ ปิดประตูทุกครั้งหลังเข้าบ้าน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่อับชื้น ที่มืด กำจัดแหล่งน้ำขังบริเวณบ้าน พวกที่จะเป็นการฟักตัวของยุงต่างๆนะคะ ก็ถ้ายังอยากไปเที่ยวและอยากสุขภาพแข็งแรง มีตัวช่วยค่ะ ก็ต้องพกร่มเสื้อกันฝนต่างๆ ต้องนอนให้เพียงพอดื่มน้ำอุ่นเป็นประจำออกกำลังกายบ้าง แล้วก็ป้องกันการ เอ่อ การเกิดยุงกัดทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะ ก็อาจจะทำให้ยังสุขภาพดีดุ ยังสุขภาพดีอยู่ในช่วงที่ฤดูฝนโปรยปลายแบบนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วกับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ